มาครับพี่น้อง วันนี้ผมได้ปลานิลน้อยมาครับ ผมก็สิเอามาทอดเฮ็ดปลาราดพริกนะครับ อันดับแรกครับ เอาปลามาเซาะเกล็ดครับผม เซาะเกล็ดเสร็จแล้วก็ใส่ขี้ครับ ปาดเอาขี้ในท้องออกครับ เอาออกให้เบิดเลยครับ ได้แล้วก็ผมก็สิสับไอ้ครีบนะครับ ครีบมันพร้อม ครีบกับเงี่ยงมันพร้อมนะครับ สับออกให้เบิดเลยครับ เสร็จแล้วก็ล้างทำความสะอาดครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ มื้อนี้ได้เฮ็ดสามสี่ตัวนะครับ ลองครับ แซ่บแน่นอนครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ให้มันสะเด็ดน้ำจักหน่อยนึงนะครับ แล้วผมก็สิเอากระดาษทิชชู่อเนกประสงค์ครับ มาซับน้ำนะครับ ให้มันแห้งครับ เวลาเราไปทอดแล้วมันจั่งอีบ่ได้กระเด็นครับ แล้วก็บั้งครับ บั้งจักสองเส้นพอครับ เพราะว่าปลามันตัวน้อยครับ บั้งมันจั่งได้ทอดสุกไวๆ แล้วก็กรอบฮอดกลางข้างในครับ เสร็จแล้วก็เราก็ไปตั้งกระทะแล้วครับ เปิดไฟตั้งกระทะครับ กระทะฮ้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปครับ ทอดปลานี่บ่อยากให้ติดกระทะนี่ ให้น้ำมันมันฮ้อนจัดๆ นะครับ ฮ้อนจัดๆ แล้วก็เราก็เอาปลาลงไปเลยนะครับ แล้วก็บ่อยากให้มันกระเด็น เราก็เช็ดปลาให้แห้งนะครับ พอเอาลงไปทอดจักพักหนึ่งนะครับ อันปลามันก็สิสุกแล้ว หนังมันก็สิหดบ่ติดกระทะครับ เราจั่งพลิกมันเนาะครับ นี่ครับ ปลากำลังสวย กำลังเหลือง กำลังสวยเลยครับเนี่ย รุ่นนี้ ปลาตัวน้อยนะครับ เราก็อีใช้ไฟบ่แฮงหลายครับ กลางไปค่อนแฮงนะครับ ก็ได้แล้วครับปลาเฮา นี่ครับ เหลืองสวยเลยครับ เฮ็ดน้ำราดครับบัดนี้ ก็สิมีมะพริกครับ มะพริกเขียว มะพริกแดง แล้วก็รากผักชี ผมก็สิเอาไปหั่นก่อนเนาะ หั่นแล้วก็มาใส่ ผมสิปั่นรากผักชีกับมะพริกก่อนครับ ผมต้องการความละเอียดนะ ปกติตำเอา มื้อนี้สิปั่นนะครับ จั่งได้ละเอียดละเอียดแด่ เขย่าเขย่าครับ มันบ่ถืกแข้วมันเนาะ เม็ดมะพริกเม็ดมันใหญ่ ละเอียดได้ที่แล้วผมก็อีใส่กระเทียมลงไปครับ กระเทียมนี่ผมสิปั่นหน่อยเดียวครับ ปั่นหยาบๆ ครับ บ่ให้ละเอียดหลาย เขย่าคือเก่าครับ มันบ่ถืกแข้วมัน ได้แล้วครับบัดนี้ ก็ความละเอียดอยู่ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็มาตั้งกระทะครับ เราสิเฮ็ดน้ำราดนะครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยครับ เอาพริกกับกระเทียมที่เราปั่นไว้เมื่อกี้ครับ ลงผัดครับ ผัดให้หอมครับ ให้หอมให้ฉุนไปเลยครับ ให้มีกลิ่นหอมเลยครับ เสร็จแล้วก็สิปรุงรสครับมื้อนี้ น้ำมะขามเปียกครับ น้ำมะขามเปียกนี่จัก 3 ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บครับ น้ำตาลปี๊บก็ 3 ช้อนโต๊ะเหมือนกันครับ ปริมาณนี้ขึ้นอยู่กับปลาที่เราเฮ็ดเนาะ อันนี้ปลาผมสี่ตัวก็สิเฮ็ดหลายได้จักหน่อยครับ แล้วก็เติมน้ำเปล่าครับบัดนี้ ใส่น้ำเปล่าลงไป เคี่ยวจนน้ำตาลปี๊บละลายครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนมันง่วน จนน้ำตาลปี๊บละลายเบิดครับ พอรู้สึกว่ามันง่วน มันละลายไปแล้วก็ผมก็สิเติมน้ำปลาครับ ใส่น้ำปลาแล้วก็เคี่ยวให้มันง่วนขึ้นอีกหน่อยหนึ่งครับ ให้มันมีความหนืดแด่ ความเหนียวแด่ครับ ชิมรสชาติเบิ่งครับ ได้ที่แล้วบัดนี้ผมก็สิหั่นใบมะกรูดครับ หั่นใบมะกรูดเป็นเส้นใส่ไปนำนะครับ สิได้มีความหอมครับ หอมใบมะกรูด ก็สิเอาไปลงผัดให้มันสลดจักหน่อยหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดไฟแล้วก็เอามาราดตัวปลาเราได้เลยครับ โอ้ จังหวะนี้ก็บังตัวปลาพอดีบ่เห็น ก็กะมาพอดีแล้วครับ ราดปลาสี่ตัวครับ แล้วเราก็ เราสิเอาผักชีโรยหน้าครับ แล้วก็มะพริกซอยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ